ขอถวายความเคารพมายัง เจ้าคณะภาคหนึ่งวัดหงส์รัตนาราม เจ้าคณะกรุงเทพมหานครวัดมหาธาตุ คณะสงฆ์ ในเขตกรุงเทพมหานครสงฆ์เขตดุสิต เนื่องจากว่าพระครูพิทักษ์รัตนวงศ์ วัดเบญจมบพิตรได้มรณภาพลง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านเป็น เจ้าคณะแขวง ดุสิต มีรองเจ้าคณะแขวงก็คือ ท่านพระครูมนูญกิจจานุยุต วัดปราสาทบุญญาวาส เมื่อ ท่านเจ้าคณะแขวง ได้มรณภาพลงก็ จะต้องแต่งตั้ง รักษาการ เจ้าคณะแขวงต่อไป แล้วก็จะต้องนำเสนอ รองเจ้าคณะแขวงเป็นเจ้าคณะแขวง ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้พิจารณาไตร่ตรอง ดีแล้วว่า ท่านพระครูมนูญ ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นรองเจ้าคณะแขวงด้วยความเรียบร้อย เป็นพระเถระที่มีคุณสมบัติ ดีงามเป็นที่เคารพนับถือ ของเขตดุสิต ของแขวงดุสิต จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้ง ให้เป็นผู้รักษาการเจ้าคณะแขวงดุสิตโดยมีประจักษ์พยาน ซึ่งประกอบด้วย ธรรมสมชาย รูปเทียมจวนเหลืองๆนู้นนะฮะ เอ่อ ธรรมสมชายก็เป็น เลขานุการเจ้าคณะแขวงดุสิต ตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะ พระครูสังฆราชพรประจักษ์ เป็นผู้แทนของ ท่านเจ้าคณะ แขวง ถนนนครชัยศรี คณะทีมทำงานซึ่งประกอบด้วยพระพระมหาบุญคงเปรียญธรรมหกประโยคพระมหาคม เปรียญธรรม เจ็ดประโยค พระมหากิติศักดิ์เปรียญธรรมเจ็ดประโยค ธรรมกิจ เปรียญธรรมเก้าประโยค ได้ไปเป็นสักขีพยานในการแต่งตั้งในการแต่งตั้งนี้เป็นการถวายงานพระศาสนา ให้แก่พระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถสำคัญอย่างนี้คือศีราจารวัตร ที่ดีงาม ที่พึงเคารพนับถือ แล้วก็ปราศจากอธิกรณ์ที่จะพึงตำหนิติเตียน ขอเรียนท่านเจ้าคณะ ภาคหนึ่งวัดหงส์รัตนาราม เรียนเจ้ากรุงเทพมหานคร คณะทำงานกรุงเทพมหานครได้ ช่วยกันดูแลแนะนำ ในการปฏิบัติงานมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะ แนะนำท่านโดยตรงหรือผ่านเจ้าคณะเขตดุสิต ก็ขอความเมตตาช่วยแนะนำ โดยทำคณะ เลขานุการเจ้าคณะแขวงเก่า เจ้าคณะ แขวงถนนนครชัยศรี มีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือกิจการคณะสงฆ์ก็ บอกเจ้าคณะเขตดุสิตคือผมเองมาได้เลย เราทำงานร่วมกัน อีกทั้งขอฝากไปยังคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครว่า มีอะไรจะพึงสงเคราะห์อนุเคราะห์กันด้วยสารานิยธรรมหกประการ ซึ่งเป็นเครื่องระลึกถึงกัน ก็ขอให้สงเคราะห์อนุเคราะห์กันด้วยความเมตตาด้วยความเคารพนับถือ ดังนั้นก็ขอให้ รับทราบ การแต่งตั้งในวันนี้ซึ่งพระครูปรสุวัฒนดิโรคุณ เลขานุการเจ้าคณะเขตดุสิตไม่ได้มาเพราะมีธุระ ก็ถือว่าเป็นสักขีพยานในฐานะที่ ทำงานร่วมกัน แล้วก็ ขอถวายรายงานนี้ลงสื่อ เพื่อจะได้ประกาศให้คนได้รู้จักกัน ส่วนหนังสือรายงานก็จะนำถวายตามลำดับไป ตามกฎระเบียบของมหาเถรสมาคมสืบต่อไป เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็จะขอโอกาส ถวาย นะฮะไม่ใช่เป็นการมอบนะครับถวายงานท่าน เพื่อการพระศาสนา สืบต่อไป
โต โพธิยามุเล สักยานัน วัตโน เอ
มองกล้อง
วัต วังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุหะเรอภิเส เก
นั่งนั่งนั่ง
สัพ พุทธานังอัม
นั่งนั่งนั่ง
ปะ
นั่งนั่ง
โตปะโมทติสุนาคาตังสุมัง
สุมังคารังสุป
ป
ภา
ตังสุโห
สุโหทิตังสุขโน
ทิตังสุข โน
สุโมโห
สุโม โห
ตัวจะสุเย
จะสุเย ธามพระมจาริสุป
พระมจาริสุป ทาคินังกายกัมม
ทาคินากายกรรม วาจากร
วาจากัมมังปทาคินัง
รมัง ปทา
คินังมโน
คินามโน กัมมังปณิทิเต ปทาคินา
ปทาคินานิกตวานล
พันตา
เทปทาคิเนโสอา
ทลาโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิโสอาทลาโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิโสอาทลาโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิ